ใช้เป็นกระปอมบีนะครับ พุ่งมากัดเน้นๆเลยครับตัวนี้ กระปอมบีนะครับ เนี่ย สวยๆนะตัวนี้ ปอมบีนะครับ action เบาๆนะครับผม ปลากัดไม่ระแวงเลยครับ สวยๆนะตัวนี้ เป็นตัวเบ็ดขนาด2 โอนะครับผม สองข้างก็สร้าง action นะครับ โอเคครับผม ไม้สบะ ลอยผิวน้ำลอยครับเหมาะมากนะครับ สายพีนะครับผม รับเป็นหนึ่งครับตองหนึ่ง sticky นะ พีตักเก้าเหนียว เลื่อนตีไกลนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวตีต่อเลยนะน่าจะมีอีกนะ ปอมบี สุดยอดครับผม
โอ้ย กัดกระชากเลยนะ
เสียดายครับผมกัดแล้วมันกระชากครับชากผมส่งมาทันแล้วสายมันกระตุก ก็ตัดสินใจวิทปุ๊บ ก็คลายแล้วสายตึง โอเคครับผมกระปอมบี สุดยอดมากครับ